ชอบไหม
Schön, gell?
สวย
Ja.
นี่แล้วเดี๋ยวเรา สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Mantanee Nancy นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่น คือวันหยุดของคนเยอรมันนะที่เป็นแบบวันครอบครัวแบบนี้อะไรเงี้ย ว่าคนเยอรมันเขาทำอะไรกันบ้าง เราก็ไปกันเลยค่ะ วันนี้สามีฉันจะพาคนไทยไปเดิน ดูนะว่าเขาจะแบบ <laughs> จะทำยังไง จะเดินกับเราได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน ไป โอเค พี่ฟานพาไปเที่ยวไหนคะ Wo fahren wir hin, Baba?
Ja, die Frage. Nach Stegen normalerweise.
Stegen erstmal, ja?
Genau.
โอเคค่ะ ไม่เคยให้ความร่วมมือแรงแต่เด็กแรงวันวันเมียอัดคลิปวิดีโออยู่ไหม ทุกคนก่อนที่เราจะออกไปลันลาไปเที่ยวกันนะคะ เที่ยวแบบสไตล์คนเยอรมันนะเนาะเดินป่าเดินเขาเดินเล่นกันนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็เอาเสื้อผ้าของเรานะคะ มาบริจาคก่อนนะคะ คือแนนได้ทำเก็บเสื้อผ้าไว้ประมาณแบบ4 5 6 7ถุงอะไรเงี้ย จริงๆก็ต้องการจะให้แบบเพื่อนๆคนไทยด้วยกันเองนะคะ แต่ว่าแบบไม่มีใครมารับเลยนะคะ ก็โพสต์ไว้ใน TikTok แล้วแบบแต่ละคนก็อยู่ไกลกันทั้งนั้นเลยนะคะ พอสุดท้ายแล้วไม่มีใครมารับอ่ะ เราก็เอามาบริจาคแล้วกันนะคะ ก็มาบริจาคในตู้ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะแยกเอาเสื้อผ้าไปขายก่อนนะคะ แล้วก็เอาเงินรายรับที่ได้เนี่ยไปบริจาคให้กับนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำบุญทำทานกันไปนะคะ ถ้าใครมาอยู่ที่เยอรมันแล้วแบบเสื้อผ้าแบบว่าไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาบริจาคแบบนี้ได้นะคะ ก็แบ่งปันกันนะสำหรับใครที่แบบไม่มีเสื้อผ้าใส่อะไรเงี้ยเจ้ายังมีแบบพวกผู้อพยพอะไรนู่นนี่นั่นก็ยังแบบเอาเสื้อผ้าเราไปใส่ได้ หรือว่าถ้าเขาเอาเสื้อผ้าเราไปขาย แล้วก็คนที่ไม่มีเสื้อผ้าเขาเอาเสื้อผ้าเราไปขาย แล้วก็ยังเอาเงินไปใช้ประโยชน์ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนสามีโกรธแล้วหนึ่ง เพราะว่าต้องจ่ายค่าที่จอดรถนะคะ ทั้งที่วันนี้เป็นวันคริสต์มาส นี่ อันนี้คือเครื่องที่จ่ายตังค์นะคะ โกรธแล้วหนึ่ง โกรธแล้วหนึ่ง โกรธแล้วต้องจ่ายตังค์ Was ist das?
Alter Zettel. Da kann man nicht bezahlen mit Geld mehr.
Was kann man nicht bezahlen?
Mit 1 Euro. Wo kann man das reinschmeißen?
คนครอบครัวเยอรมันนะเวลามีวันหยุดเขาก็จะมาแบบเดินเล่นกันนะคะ นี่แดดยิ่งแดดออกอย่างนี้นะแบบ โอ้โห ทุกคน Übergang Jacken
Übergangsjacken, ja, aber so warm ist.
อากาศดีมาก 12 องศาแน่นอน ชาวเยอรมันร้านค้าปิดก็ต้องมาเดินเล่นรับแดดกันนะคะ เด็กๆก็แบบกินไอติมได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่อัมเมอร์เซนะนี่เคยมาทำคลิปแล้วแหละ เนี่ยคนไทยข้างหลังก็ถ่ายรูปเลยสิจ้ะ มีความสุขนะคะ ชอบไหม
Schön, gell?
สวย
Ja.
นี่แล้วเดี๋ยวเรา อันนี้เป็น beer garden เป็ดย่าง เป็ดกรอบ เป็ดปักกิ่งก็มาค่ะทุกคน
China because they just opened the country.
Yeah, China's they're used to very strong regulation.
Or Japanese people.
Yeah.
อร่อยไหม
อะไร
น้ำเหลือง
น้ำเหลือง
เราอยากจะบอกว่าอากาศดีเราก็กินไอติมโชว์ไปเลยสิคะ อากาศ 13 องศาใช่ไหม กินไอติมชัยลาเต้ก็คือ เครื่องเทศชัดๆเดี๋ยวคนนู้นมันว่าอร่อย ก็ได้อะ แต่ลูกนี้กินช็อกโกแลตก็ดี โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันที่ station ต่อไปนะ Wo gehen wir mal hin demnächst?
Dießen.
Diesen.
Dießen am Ammersee.
Diesen am Ammersee ก็คือทะเลสาบอัมมาเซนะคะ Lake Ammersee ไปกันเลย นี่หมู่บ้านปลาหมู่บ้านชาวประมงนะจ๊ะทุกคน ชื่อหมู่บ้านว่าดีเซลเนาะ
Das ist Dießen.
ดีเซล
Dießen am Ammersee.
ไม่ใช่ดีเซลนะคะ
Dritte Station.
นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านปลาในอดีต ตรงนี้เป็นมุมสวยในการถ่ายรูปนะจ๊ะทุกคน เรานักท่องเที่ยวไม่เยอะนะ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็คือแบบคน local นะคะ เราเคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งแล้วเป็นคลิปเดียวที่ไม่ได้โพสต์นะ นอกนั้นก็แบบลบไปหมดเลยอะไรเงี้ย นี่ สวยนะคะ นี่นะคะ ทะเลสาบ เธอเห็นไหมผู้คนเยอะมาก
Schön, gell,
ก็คือกิจวัตรของคนเยอรมันนะ ถ้าเป็นแบบวันหยุดที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่นี่ก็คือจะร้านค้าปิดหมดเลย
Ja.
จะไม่เหมือนเมืองไทยบ้านเราเนาะที่แบบต่อให้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ ว่า
But still the same lake.
ร้านค้าอะไรอย่างงี้ก็จะ เปิดใช่ไหม
But before we were over there
คนเยอรมันหรือพวกยุโรปเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะในหลายๆประเทศเขาก็ จะมาเดินเล่นกันอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าไปออกกำลังกายโน่นนี่นั่น ก็เหมือนเราที่วันนี้มาเดินเล่นกัน <laughs> เดินไม่เล่นนะ เดินจริงเลยเดินซะเหนื่อยเลย คนไทยเหนื่อยหรือเปล่าวะ คนไทยหอบแล้วนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยว station ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่เมืองอะไรนะป๊าป๊า Wie heißt nochmal?
Ammersee.
Nee, the next station.
Andechs. Ja,
ไปอาทิตย์ที่เราจะไปต่อเราไปอันเด็กซ์นะคะทุกคนเอ้นี่เขากำลังให้อาหารนกอยู่นะคะ
Ja.
ทุกคนตอนนี้หลังจากที่ไปลอนตะลอนนอกบ้านมา3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ สามีพาไปเดินดูนู่นดูนี่ดูนั่นก็ขอมานอนกลางวันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราทำอาหารมื้อเย็นกินกันนะคะ เป็นคืนวันแรกของคริสต์มาส 25 December นะคะ นอนก่อนนอนกับน้องคนนี้แน่เหรอ นอนนะคะ ตัวน้อย โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเราเข้าครัวอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เรามาเข้าครัวกันเลยนะคะ ก็กำลังหมักเนื้อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำอาหารด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปดูตอนตั้งโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นหมูอบที่จะทำให้คุณแม่นะคะ เพราะคุณแม่ไม่ทานเนื้อผสมอ่ะไปเร่งรีบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโดนบ่นเอานะคะเพราะว่ามันล่วงเลยเวลามาเร็ว ทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของอาหารของเรานะจ๊ะ ก็นี่เลยจ้ะเป็นหมูก้อนทอดแล้วเอาไปอบนะจ๊ะ แล้วก็mashed potato ที่ใส่เห็ดทรัฟเฟิลนะคะ คืออร่อยมากบอกเลยเธอ และสามีก็เปิดน้ำละน้ำซ่านะจ๊ะ น้ำละลายน้ำซ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นมื้อดินเนอร์คริสต์มาสแบบง่ายๆเลย ไม่ได้แบบทำเยอะ เพราะทุกปีนี้จะจัดเต็มจัดใหญ่แล้วแบบเฮ้ยไม่ไหวอะ่ะ แบบตอนล้างนี่เราก็จะเหนื่อยนะคะ แล้วอาหารแบบนี้คือเป็นอาหารที่แบบไม่เลี่ยนนะคะ เราก็แบบเออกินได้ทำก็ไม่ยากเกินไป
Some more champagne
It's finished for them.
You think?
They did.
Sorry?
Some more champagne or wine?
มันไม่ดื่มแล้ว
Oh, I think I should finish it.
You should try red wine. It's very good.
Yeah, let's finish it.
Yeah.
แต่มันไม่ย่างมาเลยอีแค้นไรนะ
Mm.
นี่เครียดจังอะนี่ไรนั่นนั่น <laughs> แต่เครียดจังอะ Sag
Ah, another glass.
Nee, sie will nichts mehr. Verstehst du nicht?
You want to finish it?
No, <laughs> I don't mean finishing the bottle.
Nein.
<laughs> I thought you want to finish the bottle.
<laughs> I mean finishing my glass.
Ach so, I thought you want to finish the bottle.
Ich kann morgen früh trinken, lass das. ไม่ปักแกน <laughs> ก็
You still have time to drink it.
แค้นเผื่อน ปักเดียว
Do not hurry.
Yeah, but what you want to drink then? Red wine?
No, I finished it.
ผิดที่ภาษา
Okay.
เองพูดไม่ดีเอง
So I'm done. I'm done.
โอเค ทุกคนวันนี้ ก็
You're done.
จบแล้วนะคะ หลังจากที่กิน อาหารเสร็จก็คืออาหารอร่อยใช่
I understand you're done, yeah.
Okay.
ไหมคะ Wie war Essen gut?
Alle, alle mit nein.
โอเคอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Ja.